รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อัดอิเล็กตรอนพอยัง ความต่างศักย์มันไม่ได้อะ
โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวคำนวณให้ นี่ไงพลังงานไฟฟ้า A เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันก็จะกลายเป็นอัลฟา Q อัลฟา Q เพราะฉะนั้น อัลฟา Q เนี่ยจะเท่ากับ A ส่วน 100 พอมันรวมกันปุ๊บมันจะวิ่งเข้าสู่ตัวต้านทาน พออิเล็กตรอนวิ่งเข้าชนตัวต้านทานก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนี่ไงกลายเป็นพลังงานความร้อน
โอ้ แล้วเราก็เอาไปติดตั้งบนฐานย่อมุมไม้12
เอ้ยถูกต้อง
เฮ้ย
เฮ้ยโดนอะไรเข้าอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหควัน
เฮ้ย
ควันเพียบเลยโอ้ยหมอบก่อนดีกว่าหมอบ
มอบมอบ เอ้ย
โอ้ย
พี่ก้องเป็นไงบ้างพี่
เกือบระเบิดเลยพี่
ผายปอดไหม
ไม่ต้องจะตายเพราะผายปอดนี่แหละไปทำอะไรเข้าอ่ะมันถึงควันเยอะขนาดนี้ฮะเฮ้ย
ควันอะไร
เฮ้ย
สวัสดีคุณก้องคุณชิง
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมคือผู้นำสาร ถึงเวลาที่คุณต้องออกไปช่วยชาติแล้ว โดยนวัตกรรมของคนไทย ที่จะไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ส่วนผมคือผู้มีหน้าที่ส่งสารความเดือดร้อนจากชาวบ้าน หวังว่าคุณก้องคุณชิง จะใช้ความล้ำที่มีไปกระตุกต่อมความคิด ช่วยเหลือทุกชีวิตในชาติได้นะครับ แล้วพบกัน ขอให้ความล้ำจงสถิตอยู่กับคุณ ลำโพงนี้จะระเบิดภายใน 5 วินาที 5 4 3 2 1
เฮ้ย
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เสียงเงียบแล้ว
จะมีอะไรมาอีกไหมเนี่ย
อยู่ครบ32ครับ
มายังไงวะเนี่ย
คืออะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ก้อง ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ
พิสูจน์ดิชิงพิสูจน์สิ
จดหมายครับพี่
จดหมายเหรอ
พี่ก้องหยิบเลยครับ
โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะกล้ามานี่
หยิบเลยพี่หยิบเลยพี่ อะไรอ่ะ
หรือว่าเนี่ย จะเป็นภารกิจที่เราต้องออกไปช่วยเหลือชาติ
เฮ้ย งั้นเราก็ไปกันเลยพี่
เดี๋ยวจะไปไหน
เอ้า
จะไปช่วยใครจดหมายยังไม่ได้อ่าน
ก็นี่ไงภารกิจครับ
จดหมายยังไม่ได้อ่านเลย
อ๋อ
อ่านจดหมายก่อนสิครับ
พี่ก็อ่านสิครับโอ้จะรออะไรเรา ดีดีดีพี่
จดหมายจากนายภักดีประทุมวัน จังหวัดนครปฐม
เฮ้ย
ตื่นเต้นทำไม
เอา
รักผมนั้นร้อนแรงเหมือนไฟแต่กลับมอดไหม้เพราะไม่มีไฟฟ้าใช้เฮ้ย
เฮ้ย ไม่มีไฟฟ้าใช้
ผมถูกแฟนบอกเลิกครับ
แฟนผมบอกว่า
แฟนผมบอกว่า
ผมไม่มีเวลาให้ ไม่โทร ไม่ไลน์ ไม่ส่งภาพเซลฟี่ ไม่มีแม้แต่จะกดไลค์ เขาคิดว่าผมมีคนอื่น จากนั้นก็งอน และสุดท้ายก็บอกเลิกผมไปเลยครับ ความจริงแล้วผมมีเวลาเหลือเฟือ และก็ไม่มีใครด้วย แต่ที่ไม่โทรไม่ไลน์ไม่ไลค์เลย ก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมแบตหมดครับ ที่ชาร์จแบตมี แต่ไม่มีไฟฟ้า เพราะผมทำบ่อกุ้ง ต้องมากินมานอนอยู่ที่กระท่อมบ่อกุ้ง ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงเลย
เศร้าใจมากครับคุณก้องคุณชิงช่วย
เศร้าใจมากครับ
โอ้
ผมด้วย
โหพี่ก้องอ่านเสร็จแล้วพี่เศร้าใจร้องไห้เลยเหรอ
น้ำตาไหลควันเข้าตาเมื่อกี้ แต่ว่า เข้าใจหัวอกเขาเลยนะ
ใช่ครับพี่
คนมีปัญหาเรื่องความรักอย่างเงี้ยคิดแล้วก็สงสาร
นี่ใช่ไหมคือภารกิจแรกของเราพี่
ใช่เรามีวิธีการจะช่วยคุณภักดีได้ยังไงมั่ง
แบตหมดแบตหมดเฮ้ยเราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้เขาไงพี่
เอ
เอ้ยไป
้ยเดี๋ยวแล้วถ้าแบตเครื่องใหม่หมดล่ะ
ถ้าแบตเครื่องใหม่หมด งั้นเราก็ซื้อไป2เครื่อง
เอ้ย แล้วถ้าแบตเครื่องที่2หมดล่ะ
ถ้าแบตเครื่องที่2หมดงั้นเราซื้อไป5เครื่องเลยพี่
โอ้ยมันจะเปลืองไปไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านั้นสิครับที่ทำให้พี่ภักดีเนี่ยได้มีโทรศัพท์เอาไว้คุยกับแฟนเขาเอาไว้โทรเอาไว้กดไลค์เอาไว้เล่นไลน์
นี่มันปัญหาใหญ่ระดับโลกเลยนะครับพี่ก้อง เฮ้ยเราจะทำยังไงกันดีครับ
ผมว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราต้องออกเดินทาง
ใช่
ไป
ไป
ผ่านไปแล้ว5 นาทีเนี่ยมัวแต่หาอะไรอยู่เนี่ย
กุญแจรถพี่มันจะไปยังไงเล่าโอ้ย
เอา เราไม่ถามแล้วครับอยู่นี่
เอาแล้วก็ไม่ยอมบอกไปแล้ว
โอ้ยเราด้วย
เฮ้ย พี่ก้องครับ สงสัยเราจะหลงทางแล้วครับพี่ ไม่มีกระท่อมสักหลังเลยพี่
ไม่ได้หลงทางอะหลงทิศอยู่นี่ เดินจะชนกระท่อมอยู่แล้วเนี่ยส่องแต่ทางนู้นเนี่ย
อยู่นี่เอง
เนี่ยแหละบ้านพี่ภักดี
ผมว่าใช่แน่ๆครับพี่ก้อง กลิ่นอายความสิ้นหวังมันรุนแรงมาก
ดมกลิ่นได้ด้วย
พี่ภักดี พี่ภักดีครับ
พี่ภักดีครับ พี่ภักดี
ไม่มีเสียงตอบ ผมว่าท่าไม่ดีแล้วครับพี่ก้องเดี๋ยวผมขอสำรวจใกล้ๆ
โอ้โห ใกล้ไปไหมเนี่ยพี่ภักดีครับ พี่ภักดี
พี่ภักดี
ไม่มีใครตอบเลยอะ หรือแกจะคิดสั้นแล้วอะ พี่ภักดี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ ผมเคยดูในหนังฮอลลีวูดนะ ก้องถอยหน่อยพี่
ทำอะไรครับ
พร้อมนะ
ทำอะไรครับ
พี่ภักดี
เฮ้ยอย่าพึ่ง
พี่ภักดี
อย่าพึ่ง
พี่ภักดี
อย่าพึ่ง
พี่ภักดี
อย่าพึ่ง
พี่ภักดีเหรอ
อย่าพึ่ง เปิดอย่างนี้ ประตูก็พังหมด
เฮ้ยไม่มีใครเลยครับพี่
เฮ้ย ทำอะไรบ้านผมเนี่ย
เฮ้ย
พี่ภักดี
อย่าพึ่งโดด
เฮ้ย
อย่าพึ่งพี่ใจเย็น
เฮ้ยพี่
อย่าพึ่ง
ใจเย็น
อย่าพึ่ง
ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเฮ้ย เฮ้ย อะไรใจเย็นคุยก่อนมีอะไรคุยก่อนพี่ใจเย็น
ชีวิตมีค่า
แล้วสองหนุ่ม อาโนเวชั่น จะช่วยคุณภักดีได้หรือไม่ เรามาติดตามภารกิจสุดท้าทายนี้กับ อาโนเวชั่น ช่วยชาติ ช่วงหน้า